<laughs> ไม่ไม่ คือจริงๆมัน แล้วน้องโดนลักพาตัวเหรอ
ไม่ใช่น้องสาวตัวเองเว้ย
หรอ อืมโดนแก๊งไหนรับไปอ่ะ
มันไม่ใช่แก๊งไม่รู้ว่าแก๊งไหนจะไปรู้ไหมเนี่ยแต่ว่ามันเป็นมันเป็นพวก
แล้ว
รับจ้างอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเห็นมันบอกมันอยู่แต่กะ
ประเทศไหน
ประเทศไทยเนี่ยแหละจะประเทศไหนละเฮ้ย
แล้วแล้วนายอยู่ประเทศเอ้ยไม่ใช่แล้วนายอยู่จังหวัดอะไร
พัทยา
อะไรนะ
เอา พัทยาเมื่อเป็นโดนพังเครื่องติดต่อไปแล้วไม่รู้ใครทำ
โดนอะไรนะ
โดนพังเครื่องติดต่อไปแล้ว
ทางคลื่นเหรอ
เครื่อง
อืม
มันเป็นเป็นคล้าย
ติดต่ออะไร
คล้ายๆวิทยุเอาไว้ติดต่อ
อืมก็วิทยุไอคอมเนี่ยนะ
อืมโดนพังไปแล้วล่ะไม่มีแล้วจะแล้วลืมแล้วก็จำคลื่นแม่งไม่ได้แล้วจะ
อืม อ๋อ
ตอนนี้ก็เลยทำอะไรไม่ได้เลยไม่ยุ่ง
แล้ว อืม แล้วแบบว่าไงอะเห็นแบบมีเพื่อนเป็นนักฆ่าด้วยประเทศอะไรญี่ปุ่นหรือว่าอะไร
ไทยเนี่ยแหละ
อ๋อเขาอยู่จังหวัดอะไรพัทยาปะ
ไม่รู้ตอนเนี้ยไม่บอกก็แล้วกัน
โอ้โห ไม่หรอกคืออยากเจออะ
อยากเจอแต่ไม่ให้อ่ะ
ไอเราก็เก่งดาบ เอาเหรอ
เอ๊ะอยากเจอเหรอเก่งดาบ
อืม อืม ครับ
อืม บนโลกนี้ นินจามีจริงปะ
เฮ้ยอย่าถามผมเรื่องนี้เลยจริงๆผมไม่ค่อยซีเรียสว่ะ จริงไม่ค่อยได้ยุ่งนะ
แต่ว่าคำตอบคือมีจริง
โอเคโอเค
เพื่อนเพื่อนผมเมื่อคืนมันโดนจู่โจมจริงๆเพราะไปยุ่งเพราะไปยุ่งกับเขา
อืม อ๋อ นินจา ฮะโดนนินจาจู่โจมเลยเหรอ
เพราะ นินจาจริงๆไม่อันนี้ไม่ได้โกหกนะ ประมาณว่า
อ๋อครับ
จะอัดเสียงทำแปะอะไรอ่ะ
ฮะอ่ะเสียงอะไรเหรอ
เหมือนเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอัดเหมือนเครื่องอัดเสียง
เสียงหูฟังเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ
อือฮึ
อ่า
อืมขอไม่เล่าอะไรมากดีกว่านะ
เฮ้ยผมอยากฟังไงเรื่องพวกนี้เว้ยแต่แบบไม่ค่อยแบบว่าไงอ่ะไม่เคยฟังอ่ะแค่คือผมสนใจไว้แต่เห็นนายเนี่ยแบบโอเคอะมันคุยได้อ่ะอืมเราเป็นพวกเดียวกันเว้ย เออ ผมมาชอบฟังเรื่องแบบนี้เว้ยมันมันลึกมันลึกลับดีอ่ะ เนาะ
<laughs> ลึกลับเหมือนนินจาว่าเมื่อคืนเพื่อนมันโดนทั้งระเบิดหักเหหักเหแสงเวลาจะหลบกระสุนปืนใช้ระเบิดแฟลชอะ
โห
ใช้ระเบิดแฟลชมันจะหักเหแสงแล้วพร้อมลมด้วย
อืม เพื่อนนาย
ไม่น่า
เพื่อนนายโดนจู่โจมเรื่องอะไร
อ๋อไปยุ่งไปยุ่งกับหลานสาวอะ
โอ้โห อ๋อแล้วที่เป็นนินจานี่รู้สึกจะเป็น พ่อเขาอะ
อ่ะนินจาพ่อพ่อเป็นออดีตหน่วยทหารชื่อชื่อซีนโดนโดนลบออกจากประวัติไทยไปแล้วสามารถฆ่าคนได้โดยไม่ผิดกฎหมาย
โอ้โห โอ้โหเป็นทหาร ทหารนินจาน่ะเหรอ
อืมแฟน ก็ก็แฟนเพื่อนอะแฟนเพื่อนมันพ่อมันเป็นเนี่ยแล้วแม่เป็นทนาย ตามันเป็นแก๊งยากุซ่าไม่รู้แม่งเยอะไปไหน
อ๋อแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเขาเป็น ทหารเรือหรือว่าอะไรอะ
เป็นเป็นทหเป็นหน่วยหน่วยหน่วยรอบค่าประมาณว่าเป็นหน่วยซีนอะไม่ไม่ไม่มีประวัติอยู่ในประเทศไทย
อ๋อหน่วยซิล
อืม
หน่วยซิลว่าอืมแบบว่าแบบว่าจะต้องส่งไปทีละไม่เกินยี่สิบคนป่ะ แบบทีม
อืมแต่ว่าโดนลบโดนลบออกจากประวัติไปแล้ว
เวลารอบสังหารหน่วยซิลพวกเนี้ย
อืมเขาเขาก็
อืมน่ากลัวน่ากลัว
เขาก็เสียแล้วแต่ว่ารู้เปล่าว่าพ่อมันอะเป็นอะไร
เป็นนินจา
ผู้บัญชาการ
โหยัดเข้ผู้บัญชาการหน่วยซิลนะ
อือฮึ
โหสุดยอดว่ะโหแม่ง นายมีเพื่อนอย่างนี้ด้วยเหรอวะสุดยอดว่ะ
ชีวิตมันไม่ปกติมาตั้งนานแล้วชินแล้วล่ะ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดอ๋อแล้วเดี๋ยวนี้พ่อเขาแปรผันเป็นนินจา
ไม่ได้เป็นเข้าใจไหมคือ
อ๋อ
พ่อพ่อเป็นทหาร ปู่เป็นนินจา แม่เป็นทนาย แม่เป็นทนายพี่เป็นผู้บริหารแล้วลูกสาวมึงจะเป็นอะไรล่ะ
โอ้โห ลูกสาวเป็นนินจาเหรอ
ไม่อะ ก็ลูกสาวอ่ะมันก็ถ้าได้จับได้ได้จับปืนเมื่อไหร่แม่ก็กระหน่ำอ่ะ
โอ้ยเคแม่งโหดว่ะ เป็น
บีบีกันจำได้ว่าเพื่อน
แสดงแสดงอ๋อ
เพื่อนแม่งชวนไปเล่นบีบีกันกันนะมันแม่งยิงเข้าเป้าทุกนัด
อ๋อคือ ปืนนี่หมายถึงพวกปืนบีบีกันใช่ไหมอืม
อืมพ่อมันยังไม่ให้ใช้ปืนจริงแต่แต่
อืม
โอ้โห
ถ้าว่าแต่ถ้าไปทำลูกสาวมันเสียใจเมื่อไหร่ก็ บายบาย
โอ้โหแม่งโหดเนาะ
ไม่งมากับสุสุรัน
เออเนาะ เฮ้ยเราว่าโอ้โหแบบเพื่อนนายนี่สุดยอดว่ะแล้ว
อืม
ไอ้ลูกลูกสาวคนนั้นนี่ เออเดี๋ยวเรางงเลยไอ้นินจานั่นมันฝ่ายไหนวะฝ่ายเจ้าของบ้านหรือว่าโจรวะ
เจ้าของบ้าน
โอ้โหยัดเข้ อ๋อคืออ๋อแบบว่า พ่อมันก็มีหน่วยซิลใช่ป่ะล่ะก็แบบว่ามีลูกน้องเป็นนินจาป่ะ
อืม ไม่ไม่ใช่หน่วยไม่ใช่พ่อมันหน่วยซิลแต่ว่าคือตามันอะเป็นเป็นตั้งตามันเจ็ดสิบกว่าแล้วอะแต่ว่าแม่ง
โอ้โห
แต่ว่ามันมันมันยังเป็นอาจารย์อะเข้าใจไหม
ยังแข็งแรง อ๋ออาตาเขายังแข็งแรง
อืมยัง เป็นเป็นอาจารย์เลย
สุดยอดว่ะ เอ้าแล้วตอนนี้ตาเขาเจ็ดสิบกว่าอ๋อแบบสุขภาพร่างกายยังดีใช่ไหม
อือฮึ
อืม โหแบบสุดยอดแม่งเพื่อนนายแล้ว แล้วนาย ก็มีเพื่อนอย่างนี้แบบอืมแม่งสุดยอดว่ะ เพื่อนนายแม่งหลบกระสุนได้ด้วยปะ
ไม่เพื่อนเพื่อนเราเพื่อนเราเพิ่งมันมันอะโดนจู่โจมแต่ว่ามันยังไม่ได้ฝึก มันโดนมันเมื่อวานมันโดนมันโดนจับไปฝึกชั่วโมงหนึ่ง
เออ
แม่งบอกว่าโคตรปวดแขนเลย
โหฝึก เดี๋ยวเดี๋ยวฝึกอะไร ฝึกนินจาเหรอ
เนาะ ฝึกพื้นฐานพื้นฐานสองปีอ่ะ ถ้าถ้าถ้าฝึกถ้าฝึกเป็นจริงๆอะสามสิบปี
อ๋อ อ๋อ โอ้ยฝึกอะไรฝึกพวกวิชาฆ่าคนเนี่ยนะ
อืมทั้งฆ่าคนทั้งเดินเดินบนน้ำ
หลบกระสุนอ๋อ
เดินบนน้ำเดินได้จริงๆนะ
เดินบนน้ำได้ด้วยเฮ้ยจริงอ่ะโอ้โหเราไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
เดินบนน้ำ เดินได้ เฮ้ยพูดเหมือนคนจีนว่ะแต่ว่าน้ำมันเดินเดินบนน้ำได้จริงๆเห็นเขาบอกเห็น
เฮ้ย ผมไอ้นี่ผมเชื้อญี่ปุ่นครับ
อืมเห็นเขาบอกว่า
ไทยญี่ปุ่น
เห็นเขาบอกว่ามันต้องทำทำจิตให้ว่างอ่ะแล้วก็เดิน
ครับ โอ้ เด็ดแค่นี่โอ้ยผม
อืม จิตกูไม่ว่างจิตกูมีแต่คอม
อืมเฮ้ย ตั้งแต่ผม เล่น Facebook มานี่เฮ้ยผมเราเจอนายแบบว่าโอ้โหแบบสุดยอดอะแม่งมีเพื่อนเจ๋งอย่างนี้ด้วย เออแล้วได้ข่าวว่าแฟนนายนี่เป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นปะ
อือฮึ
อ๋อแล้วแล้วพอจะมี Facebook เขาไหมอะ
ไม่มี
อ้าวแล้วจะติดต่อยังไงวะเนี่ย
ไม่มีมัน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 ไม่เล่น Facebook ตัวเองไม่เล่น Facebook เพื่อนมัน
อ๋อเล่น Facebook เพื่อนใช่ไหมอืมแล้วพอจะมีเฟซเขาไหม
อย่าอย่า ไม่มีก็เข้าใจไหมคืออย่าอย่าอย่าไปยุ่งเลยคือแฟน
นี่นี่เรา อืม อ๋ออืม
คือแฟนผมมันซื่อไงมันเป็นคนที่ซื่อที่สุดในกลุ่มเพื่อนอะ
อ๋อ
เลยไม่อยากให้มันรู้อะไรมาก อย่าไปยุ่งเลย
อืม แบบว่ากลัวจะหลุดหลุดใช่ปะ
อืมกลัวมันจะหลุดไง
นี่นี่เรา
อ่ะไอ้นี่มัน
วันนั้น
มันยิ่งหลุดง่ายอยู่
เมื่อเดือนเมษาเว้ยเราไปเที่ยวญี่ปุ่นกับเพื่อนเราเว้ย นี่นี่เดี๋ยวส่งเฟซให้ แม่งออกค่าขึ้นบินให้หมดเลย โคตรใจดีเลยสัตว์ นี่นี่เดี๋ยวเราส่งมาฮะ
อืมน่า น่าจะพาไปบ้างนะ
ครับจะจะไปก็ได้แต่ว่าไม่ออกให้นะ ผัด
อ่ะ
ค่าเครื่องบินพวกเนี้ย ไปเที่ยวหนึ่งก็ตกเออเที่ยวละสี่หมื่นกว่าบาท
อืมก็
ไปประมาณสามคืนหมดเกือบแสนเลย
เอ่อถ้าไปก็บอกกันบ้างก็แล้วกันนะแต่แต่เลี้ยงนะถ้าเลี้ยงอ่ะ
เอ้ยเราไม่เลี่ยง
ก็อยากไปญี่ปุ่นเหมือนกัน
ออกมาเหอะสนุกดีญี่ปุ่นอ่ะจริงๆอากาศเย็นดิ
อืม
ไทยแม่งร้อนชิบหายเลยเผลอๆไปนี่เจอแฟนนายพวกนินจาพวกเนี้ย
แฟนเพื่อนแฟนเพื่อน
แบบเรา อ๋อเอ้ยเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าแต่แต่ว่า
นายมีเพื่อนเป็นนินจาด้วยเหรอวะเราคิดว่าเพื่อนนายเป็น
แต่ เพื่อนเราเป็นคนธรรมดาเป็นคนธรรมดา
คนที่แบบว่าไงอะ อ๋อแต่โดนนินจารอบสังหาร
ไม่โดนโดนทำร้ายเพราะเขายังไม่สังหารเพราะว่าเป็นแฟนกับลูกสาวเอ้ยเป็นแฟนกับหลานสาว
อ๋อคือนินจามัน จะปกป้องลูกสาวใช่ไหม
อืม
อ๋อแบบว่าใครมายุ่งนี่คือเราจะสังหารมันทันทีใช่ปะมันใช้อะไรดาวดาวกระจายหรือว่าอะไรกิจเงินอะไรพวกนี้
อืมแต่ว่าอันนี้เป็นแฟน ไม่ใช่ดาวกระจายมันใช้มันใช้ของสมัยเนี่ยแหละ
อ๋อ
ประมาณว่านะ ก็เมื่อก่อนมันไม่มีระเบิดแฟลชไงแต่นี้มันใช้ระเบิดแฟลชหักหักเหลูกกระสุนได้
อ๋อ อืม แสดงว่าไอ้นั่นมันก็คงขั้นเทพมากเลยล่ะสิใช่ป่ะ
อือฮึ
โอ้แบบสุดยอดว่ะ โอ้แม่งนายเพื่อนนายแม่งโคตรเจ๋งเลยเราแม่งไม่เก่งอะไรเลยเราเป็นแค่ดาบอ่ะ เออมีอยู่ใบเออเล่มเดียวเนี่ย
อืมเรา
อย่างนายเราส่องเฟซเราเล่นๆเราอยู่ค่าย เอ่อ
เออเราไม่เก่งดาบหรอกเราเราก็ไม่ค่อยเก่งอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าก็เคยแค่แบบ
ดัง
ก็แค่ดูวิธีนี่แหละ
อืมแล้วแล้วถ้าสมมุติว่าเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เมื่อกี้นายบอกมีเพื่อนที่เป็นดินจาอยู่ญี่ปุ่นใช่ป่ะแต่ตอนนี้ไม่ได้เจอแล้วใช่ป่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่นินจาไม่ได้พูดว่าเพื่อเป็นนินจา
แล้วแล้วเพื่อนเป็นอะไรอ่ะ
เพื่อนอ่ะเป็นคนธรรมดาแต่ว่ามันมาอยู่
อ๋อ
มันเป็นยุ่งกับลูกสาวหลานสาวของนินจา
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ก็มันมันคบเป็นแฟนกัน
เฮ้ยโทษขอโทษเราลืมเราลืม เออ
มันคบมันคบกันแล้วมันแล้วลูกสาวมันอ่ะมันมีวันหนึ่งไปขอเมื่อคืนนี่เองมันไปขอนอนด้วย เออ
เออ
แล้วเหมือนมันเหมือนทดสอบว่าจะรักลูกสาวจริงหรือเปล่าแต่ว่าก็ลองให้มันถามแล้วว่ามันอ่อนโลกจริงหรือเปล่า เรา
อืม
ให้ให้ให้มันทดสอบเองแหละจนมันเกือบโดนฆ่า บอกให้มันลองเฮ้ยผู้หญิงอะมันอ่อนอ่อนเวลามันอ่อนสัมผัสก็ก็ตรงหน้าอกแหละเดี๋ยวพอจับไปจับมา
อืมอืม โอ้ย
เลยเลยบอกว่าอ่ะเฮ้ยมึงลองจิ้มดิ เออมันจิ้มมันบอกว่าเนี่ยกูเขี่ยวหัวนมเล่นแล้วเนี่ยยังไม่ไม่ยังไม่ตื่นเลย
โอ้
แม่งหลับลึกจริง
นายนายไปจับหัวนมผู้หญิงนั่นเหรอ
ไม่ได้จับไม่ได้จับให้เราให้เพื่อนมันจับ
อ๋อแค่อืมแล้วแล้วเพื่อนนายจะไม่โดนนินจารอบสังหารเหรอ
ก็มันมันโดนเตือนไปแล้วแล้วแล้วเราบอกว่าเฮ้ยมึงลองเลียหัวนมดิโดนเตือนเอาหัวกระแทกกระจกไม่รู้ตัวเลย
อ๋อ แล้ว โอเคโอเคเดี๋ยวเข้าเรื่อง แล้วไอ้นินจานั้นมันคงจะมีวิทยายุทธเก่งกล้าอะไรนี่เหมือนในโฮฟาทูล่าป่ะ แบบว่า
ของจริงด้วย
หลบกระสุนในน้ำอะไรพวกเนี้ยอืมมันมันหายตัวได้ไหม
นี่จะหายตัวไม่ได้มันทำได้ทำได้ยก
อ๋อ
ยกเว้นการทะลุ
แล้วแล้วมันต้องใส่อะไรปิดหน้าด้วยใช่ไหมนินจาเนี่ย
อืมชุดมันต้องดำหมดคือเข้าใจเข้าใจเขาว่าชุดฝึกก็เป็นผ้าอย่างเดียวเลย
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้มันก็
แต่อันนี้ว่า
เดี๋ยวนี้มันก็เป็นแบบชุดนอนใส่ผ้าชุดนอนอ่ะเพราะมันไม่มีแบบสมัยก่อนแล้ว
เออเราเราแบบว่ามันมันมีนินจาแบบผู้หญิงบ้างบ้างปะวะแถวนั้นอะ
ไม่ไม่มีอ่ะ นี่อยากได้อยากได้แฟนเป็นนินจาแล้วไงวะ
ผมไม่มีเหรอ เออทำไงทำไง
อย่าแล้ว
เราต้องฮะเราทำไงอ่ะ
ไม่มีหรอกนะ
โอ้ยเราว่าเราเคยเห็นนินจาในการ์ตูนนะนินจาผู้หญิงแม่งหน้าเย็ดดีนะเราชอบเย็ดนินจา
อืมขับหน้าเตะใช่ไหม
เฮ้ยนี่น้องเรานี่น้องเรา น้องเราก็ชอบเย็ดนินจาเหมือนกัน
อืม อือฮึ ถึงจะอายุ
โอเคโอเคเฮ้ย
ถึงจะอายุแค่สิบหกแต่ก็เจอไปเยอะเหมือนกันนะ
โอ้ยเคแบบสุดยอดมากวิทยายุทธนะอืม เฮ้ยแล้วแล้วนายนอกจากนินจาแล้วมันยังจะมีอะไรที่แบบวิทยายุทธเก่งกล้าพวกจอมยุทธนี่มีไหมเพื่อนนายอ่ะ
ยังไม่ ยังไม่เจอยังไม่เจอ
อ๋อยังไม่เจอใช่ไหมแต่แต่ว่ามันยังมีแน่ๆใช่ไหมไอ้พวกจอมยุทธพวกเนี้ย
น่าจะน่าจะมีนะ
โอ้ยเคสุดยอดว่ะเอ้ยขอให้เดินทางหาเจอเร็วๆนะเว้ยโอ้เรากำลัง
กูไม่ได้กูไม่ได้อยากจะเดินทางเลยกูอยู่บ้านทั้งวันเนี่ยเพราะว่ากูลา
อะ อ๋อ
มาแล้ว แต่ว่าก็เพื่อนเจอแหละก็
อัน
กลายเป็นเพื่อนนะเถอะ
เดินนินจามาสะกิดหลังบอกว่า อ่ะกูขอเป็นเพื่อนใช่ป่ะ เอ้าไม่เดินทางแล้วมันจะเจอได้ยังไงเล่า
ไม่ไม่ไม่ก็
ใช่ป่ะ
ก็ไม่ได้เดินทางอ่ะเดี๋ยวนี้เดินทางทางเน็ตก็ได้
อ๋อโอ้โหยวิทยายุทธเฮ้ยเดี๋ยวเท่าที่เราฟังมาเว้ย
ไม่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 ได้เดินทางทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
นั้น
เรารู้เรารู้เท่าที่ฟังมานายสุดยอดมากที่สุดแล้วนายเดินทางผ่านอินเทอร์เน็ต เฮ็ดแค่ นายเหนือกว่านินจาว่ะ
คนละเรื่องเลย
อ๋อเหรอ
ก็แบบก็ติดต่อหาไปเรื่อยๆอ่ะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
อ๋อแบบท่องเว็บไปเรื่อยๆ
ส่วน อือหือ
อืม แล้วแล้วถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนเออไงเราแต่งตัวเป็นพวกนินจาโคตรโคตรเก่งอ่ะในใน Facebook หรือว่าสร้างเว็บขึ้นมาเนี่ยเออแล้วบอกว่าเราเป็นจอมยุทธนี่นายเชื่อป่ะ
ไม่เชื่อ
เออ
ไม่เชื่อเพราะว่าตัวจริงอะเขาจะปิดบังตัวตน
โอ้ยสุดยอดเป็นความรู้แน่นมากอืมเอาใจไป อ่ะ งั้นงั้นแสดงว่าโอ้โหนายก็น่ากลัวนี่หว่าไอ้ไอโตยุกิเนี่ยแล้วก็เพื่อนเพื่อนนายที่ใช้รูปอนิเมะเนี่ยโอ้ยแค่เรารู้สึกกลัวนายขึ้นมาแล้วเว้ย
<laughs> เออแล้วแต่คิดก็แล้วกัน
แค่แม่ง โอ้ยที่มันน่ากลัวจริงเราไม่แล้วแต่คิดหรอกโอ้ยแค่แม่งเพื่อนแต่ละคนแม่งใช้รูป การ์ตูนปิดหน้าหมดเลย แต่กูกลัวเนี่ยจริง
อืมตอนตอนนี้ก็ใช้ชีวิตแบบเกมเมอร์ธรรมดาละ
ๆอ๋อคือตัวจริงอ๋อบางคนนี่เป็นนินจาก็ใช้ รูปการ์ตูนปิดบังตัวเองใช่ไหม เราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะใช้วิทยายุทธแบบไหนใช่ปะ
อืม
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนั้นจบไปโอเคเราเข้าใจละ
เออแต่ว่าแต่ว่าไม่แต่ว่าไม่ได้ แต่ว่าไม่ได้มีเพื่อนเป็นนินจานะมันกำลังฝึก
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละอ้าวเพื่อนนายกำลังฝึกสู้กับนินจาเหรอ
ไม่กำลังกำลังฝึกเป็นไง แต่ว่าถ้าไม่ฝึก
โอ้ยเท่
ถ้าไม่ฝึกมันก็ตายถ้าเลิกมันก็ตาย
อืมเฮ้ยเรารู้สึกอยากจะเจอนินจาแล้ววะ
รออีกสองปีก็แล้วกัน
โอ้ยสองปีเลยเหรอ เฮ้ยไม่ไม่เราอยากจะเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเทอมเราไปพัทยาเนี่ย
อืม
สองปี
เนี่ยจำจำหน้าเราไว้ใน Facebook เนี่ยอืมปิดเทอมเราไปทั่วเจ็ดสิบหกจังหวัดอะ
โอ้โห
ฮะ
รถเราแรง
<laughs>
คนละอย่างเลย
เฮ้ยเสียงเฮ้ยเสียงอะไรเสียงนินจาป่ะเมื่อกี้อ่ะ
โอ้ยจริงเลย
แต่พี่กู
เฮ้ยเฮ้ยเราเราเรากลัวว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนายบอกนินจาเงียบก่อนได้ไหมเราขอร้องไป ได้ไหมเรายังไม่อยากตายไหม
อ่า
อ๋อ
โอเคโอเคเฮ้ยเราเข้าใจนายอย่านายอย่าปิดบังไว้ใครวะ
พี่กูเว้ย ไม่ไม่ใช่ปิดบัง
คือเราเริ่มกลัวนายแล้ว
กูจริงๆเออ
อ๋อพี่นายจริงๆโอเคโอเค อ๋อไม่มีอะไรต้องกังวลละอืมเราเราระแวงไปเองอะเรานึกว่าเป็นนินจาไหม
เก่งจ้ะ <laughs>
เออแล้วเออแล้วประมาณว่ามีการบอกว่านี่ด้วยนะ นายสามารถตรวจจับไอพีอินเทอร์เน็ตคนอื่นได้แบบว่าตามไปยันบ้านเลยวะ
อ๋อเมื่อก่อนทำได้
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช่ไหม
อือฮึ
อ๋อเฮ้ยแต่แต่เราทำได้ตลอดว่ะเราเออเรามีเรามีสายว่ะรู้จักมอร์ฟีนมะ
แต่ อืม ไม่รู้อ่ะ
เออมอร์ฟีนแฮกเกอร์ number one team อ่ะอืม
อ๋อ
ว่างๆไปรู้จักพวกเขาอ่ะอยากไปบ้านใครไปได้แม่งหมดอ่ะถ้ารถมีน้ำมันอ่ะนะ
ที่หนึ่งอะนะ
โอ้ยพี่หนึ่งไม่เกี่ยว อันนี้นำ number one team พวกเฮี้ยที่สุดในเน็ตอ่ะ แต่พี่หนึ่งอ่ะพวกดีเว้ยสายแฮกสายแฮกขาวแต่มันอ่ามอร์ฟีน number one อ่ะสายดำ
อืมสมกับชื่อมอร์ฟีนแม่งเหมือนยาดับศพอะถุย
ใช่ใช่เนาะ เฮ้ยแล้วนินจามันกินมอร์ฟีนได้ไหมวะ
อืมรู้เปล่านินจาหากินยังไง
เออเออมันมันหากินยังไง
มัด มัดมัดทั้งตัวเองไว้ให้มือขยับได้แล้วก็จำกัดวงกว้างไว้
อุ้ย อะไรนะ
แบบมัดทั้งตัวให้มือให้ให้มือขยับได้แค่ข้างเดียวแล้วก็ กำจัดวงไว้ถ้าออกจากวงก็ก็จะลงโทษตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไออย่างนั้นมันเป็น
เท่าเท่ากับฝึกไปด้วยอ่ะ
อืม เนาะเนาะเหมือนเหมือนการฝึกไปด้วยนะ
อืม ตอนนี้ยังเสียวหลังวูบๆกลัวกลัวนินจาไม่โผล่มา
เฮ้ยแบบเออผมนายแม่งสุดยอดว่ะ
โห
แต่นาย เอ้ยไม่เราก็กลัวเหมือนกันนะเฮีย ตั้งตอนที่พี่นายบอกว่าเสียงเออพูดมาเราคิดว่าเสียงนินจาไปเหี้ยจริงๆ
โอ้มันนินจามาแบบ
โอ้ยยัดแค่เรารู้สึกหลังวาบๆแล้วเหี้ย
อืมถ้านินจามานี่เป็นสุสุรันแป๊บ
เออ
อืม
นี่นี่เราอยากบอกเออเนี่ยท่าน เดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวนายอัดอัดคลิปเสียงไว้ด้วยนะเราโอมอาร์ตี้ลาดย่ากาญจนบุรีเว้ย
ไม่อะ
อือหือ
อยากเจอนินจามาหาหน่อย เราให้เราตัวตัวให้สองมีของให้สี่เลยบอกนินจาด้วย
โอ้ยขอให้สิ
เดี๋ยวป่ะ
เฮ้ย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 ไม่เอา
แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อืม
เฮ้ยผมเอา
เฮ้ยเฮ้ยไม่อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้จริงอันนี้ไม่ได้จริง
เฮ้ยเราเอา อ๋อคือคือมันเก่งเกินไปใช่ป่ะ
ไม่ถ้ามันรู้ว่ามึงรู้เรื่องเนี่ยมึงอาจโดนฆ่าได้
เฮ้ยเนี่ยผมอยากโดนเนี่ย
อืม
มันฆ่าจริงนะ
เพื่อนผมแม่งอยู่เต็มบ้านเนี่ย
อืมเต็มบ้านเลยอะ
เออแค่นี้แหละมา ผมชอบผมชอบ
ประมาณว่านะประมาณว่านะ
ไม่ อ่ะ
อ่าในในในบ้านมันมีหัวกะโหลกห้าสิบ ห้าร้อยกว่าคนแล้วนะ
อืม
โอ้นายนายเก็บมาทำไมครับ
เก็บ
ไม่
เออ
นายเก็บมา
ไม่
เก็บมาทำไมอ่ะ
ชั่งกิโลขายเหรอ่ะ
ไม่เหลืออยากเป็นหนึ่งในนั้นก็ ให้เราไปบอกมันก็แล้วกันเพราะว่า
เราเราเรา
เออนั่นแหละบอก
ถ้า
ถือปืนเกินไว้ก็ได้แล้วพอมันมาแล้วก็ยิงเลย
บอกเลยเพราะว่า ใช่ใช่
เฮ้ย เฮ้ยพูดจริงๆนะไม่บอกไม่บอกไม่บอกไม่เอา
บอกเลยเนี่ยนายดูหน้าเราใน Facebook เว้ยเข้าไปใน
อืม
Facebook เราอ่ะ
ใช่
เออส่งไปให้นินจาดูให้ได้ที่อยู่อ่ะมีใน Facebook แล้ว
อืม เออใช่
เบอร์โทรศัพท์เรามีเดี๋ยวเราให้เขียนป่ะครับ
นี่
เราอยากเจอไม่ใช่หรอกคือนานๆที่เกิดมาเจอนินจาเก่งๆอ่ะแบบหลบกระสุนได้อ่ะโอ้ยสุดยอดอ่ะยัดแค่เราแบบ
จ้าอย่างเงี้ยอืม
เอ้ยรอสองปีได้ไหม
รู้สึกกลัวแต่เราอยากสู้อ่ะ กี่ปีนะ
รอสองปีได้ไหมเพราะว่า
อือ
ได้
เพื่อน
หือ
ได้โอเคเลย
เออรอสองปีเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเพื่อนเรา
เพราะว่าเพราะว่าเราก็จะฝึกอ่าเราก็จะฝึกวิทยายุทธสู้กับนินจาด้วยวิธีวิชาหลบกระสุนพวกเนี้ยเราก็จะฝึก
ไม่ ขึ้น ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนเรามันจะรอดหรือเปล่า
ฮะ
เพื่อนเรามันพวกเป็นพวกใส่แว่นเด็กเนิร์ดแล้วก็ตัวขาวๆซีดๆแต่ว่ามันต้องไป
นั่นไง อืม
เออนั่นแหละเราจับเย็ดได้ถนัดเลยแหละเด็กเนิร์ดใส่แว่น
ฝึกเนี่ย ผู้ชายผู้ชายไอสัตว์
ไม่ใช่
เอาเราเอาเราให้
เอาจริง
เออนี่แหละ
กันเอาอย่างไง
อ่ะ มีอะไรจะพูดอีก
ๆอืมเอาจริงๆนะถ้า
เลยไหม
อืม
มึงรู้ถ้ามึงรู้จักเขานะถ้ามึงรู้เรื่องแล้วมึงไปปากโป้งเนี่ยนะถ้าเขารู้นะ คอมึงหาย
อืม
ทำไมครับโอ้ยมาผมชอบผมไม่กลัวคำขู่อะ
ถือว่าล่วงรู้ไงแต่ว่านี่มันเขายัง
อืม
ผมจะยืนอยู่ตรงเนี้ยจะยืนอยู่ตรงเนี้ยไม่กลัว
ไม่รู้
อืม
คำขู่จริงๆมาเถอะ
ไม่ไง
เอ้ยลืมบอกเฮ้ยเดี๋ยวผมลืมบอกผมนินจาสายอักษากาญจนบุรีครับผมฝึกวิทยายุทธมาเหมือนกัน
ไม่ นี่มีอะไรจะ
ผมมีทั้งวิชาบินแล้ววิชาในตัววิชาหายตัวผมทำได้
นี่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  นี่ ถึงจะโดนฟ้องถึงจะโดนฟ้องก็ก็ฟ้องเขาไม่ได้นะ เพราะว่าแม่ไม่เป็นทนาย
ไงให้เขารู้อะ
เอาเออ
จะทำยังไงให้เขารู้ว่าเราอยากเจอเขามากๆเพราะว่าวิทยายุทธเราเต็มที่แล้วว่าตอนเนี้ย เราเอาง่ายๆเว้ยเดินบนอากาศเรายังทำได้เว้ยจริง
อือหือตบมือ
อืม
ๆเราสามารถเดินให้นายดูได้เลยเว้ยแต่ว่าเราไม่มีกล้อง
เดินยังไงอะฮะ ใช้ไอ้นี่เหรอ
นายไม่รู้หรอก คนคนธรรมดาทำไม่ได้หรอกเพราะว่าเราเป็นนินจาที่ถูกพระเจ้าเลือกมาเว้ย
อือหือพระเจ้าเลือก
อืม
พลังมันแตกต่างกันเว้ย
มา
อืมขอให้พระเจ้าคงขอให้พระเจ้าคิดผิดเถอะไอ้เหี้ย <laughs> รู้สึก
เฮ้ยแต่ของจริงจริง นายรู้จักกระสุนพลังจิตปะจากเรื่องการ์ตูนไอ้ดอกไม้แดงแควไอ้ยผมทำได้จริงจริงๆเคยดูรีบอร์นซึนาโยชิอ่ะ
เฮ้ย นี่ น้องน้องไอโอม
ผมทำ ไฟเป็นไฟเป็นอ่ามือลุกเป็นไฟได้อ่ะ
น้องไอโอม ไอ ดูอนิเมะมากไปหรือเปล่าวะ
อืม
เฮ้ยผมไม่ได้ดูผมทำได้จริง
เฮ้ยไม่ได้ดูเขาดูแต่นี่ดูพวก
เนี่ยเนี่ย ใช่ใช่ผมดูแต่หนังโป๊เว้ยจริงๆ
ไม่ใช่ไม่ดังโป๊ดิไอ้เขาอีกาพี่หรือ
ไม่ต้องกลัวหรอก เออนั่นแหละ
ชอบดูไม่ใช่เหรอ
เอางี้เอางี้นายมีอะไรจะพูดอีกไหมเราจะได้ฝากถ้อยคำสุดท้ายไปเนี่ย
อืมขี้เกียจพูดด้วยละ
อ่ะงั้นก็จบเลยก็ได้
เออ เฮ้ยเหี้ยเสียงนินจา
โอ้ยชิบหายแล้วไง
เอ็ดแค่กูกลัวเลย
วิ่งครับรอเลยครับ
โอ้นายอย่าจับ ฮัลโหลฮัลโหลดิวอยู่ไหมดิว
จำ อ่างั้นงั้นฝากคำนี้ไว้แล้วไว้เลยก็แล้วกัน
อะ
การฆ่ามันง่ายนิดเดียวแต่ขึ้นอยู่กับว่าจะฆ่าได้เงียบแค่ไหน
ว่า ไม่ต้องไอ้นั่นมันฆ่าแบบวิธีตุ๊ดผมมาตัวตัวมีอ่ะตัวตัวให้สองมีของให้สี่บอกนินจาด้วย
อืม เออใช่
อืมประมาณว่า
หน้าในเฟซบุ๊กผมชัดขนาด
ประมาณว่าบุกโง่ๆว่างั้น
เอา
อย่างนั้นเขาเรียกว่าบุกโง่
ไม่
มันไม่ได้โง่เขาเรียกว่า
นายเว้ยแต่ถ้านายอยู่ในสถานการณ์ลบจริงอ่ะ
อืม
มันเงียบไม่ได้หรอกบอกได้แค่นี้เว้ย
ใช่
ๆอันนี้รู้
มันไม่ใช่ assassin นะเว้ย
เขียว่า
assassin โคตรเงียบเลย
อย่างนายอย่างนายเว้ยนายต้องออกมาดิวดิวอย่างนายเว้ยต้องออกมาจากบ้านเว้ยมาดูสังคมภายนอกเว้ยว่าเขาตีกันยังไงเว้ย
อืม ใช่ เออ
รู้มาแล้ว
มึงเราอ่ะเรา
แถวบ้านกูติดยานะ
คนใช่ป่ะ เราให้จาหนึ่งร้อยคนแม่งเข้ามาเว้ยเราใช้วิทยายุทธแบบนักพจน์อ่ะปื้อไปเยี่ยสายฟ้าผ่าตายห่าหมดอะเชื่อป่ะ ไม่มีหรอก
<laughs>
กูต้องหาพวกมาเรื่องนายมันไร้สาระเว้ยเราไม่อยากทำร้ายนายว่ะ
เออไม่มีหรอก อืม
อืมจริงถ้านินจามีจริงอะส่งรูปเราให้แม่งดูอะเราอยาก
แล้วจะเชื่อแล้วกัน
เออ
เจอไอ้เหี้ย พวกเราไม่เยอะหรอกพวกอาร์ตี้กาญจนบุรีอะ
อืม
แต่เรามีไม่มากแต่เรามีพอ
อืมก็ดีนะ
อืม
เราไม่ได้ต้องการอวดหรอก
ส่งไป ก็ส่งส่งไปเถอะก็จะได้จะได้สังคมไม่ได้ลดไปมั่ง
โอเย
คน
อืม ส่งยังไงอะ
ส่งไง
เดี๋ยวลองไปถาม
ส่งมาส่งมา
ก็แล้วกันมันมีคนอยากเจอ
เอ้ยถามเลยเนี่ย เอ้ยแล้วแล้วนายจะบอกนินจาว่ายังไงว่าเราอยากเจออะ
อืมไม่ไม่รู้ว่ามันมันไม่ไปหรอกมั้ง
งั้นก็โอ้แค่นี้แหละ
โอ้ งั้นเราไปหาเองเลยไหมเนี่ยปีเนี้ยเดี๋ยวเราไป
เออ
จะไปรู้ไหมเนี่ย
พัทยา
โอ้
มันไม่ได้อยู่พัทยา
เอา
บ้านเพื่อนมันอยู่บ้านเพื่อนแต่มันไม่รู้อยู่ว่าอยู่ไหน
เอ้าเราเพื่อน
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเพื่อนนายที่โดนนินจารอบสังหารน่ะอยู่ไหนอะ
มันไม่ได้ตายมันมันแค่โดนจับไปฝึก
เอา
เออนั่นแหละนั่นแหละมันอยู่มันอยู่ไหนบ้านมัน
น่ะอยู่ไหนอะ
ไม่รู
อยู่ไหน้ เอ้าแล้วนายรู้ข่าวได้ยังไง
เอา เออ
รู้ข่าวเดี๋ยวก็นั่งคุยกับมัน
เอา
คุยทางไหนอะ
กูตรงไหน
คล้าย
เอ้ยคอมาได้ไหม
คอมันได้ไหม
เราอยากเราอยากเจอนินจาเว้ย
อืม
เพื่อนนายนี่โอ้โหเราว่าเป็นประเภทประเภทเดียวกับนายอะ
ๆแม่ไม่เอา เอ้ยแม่อันนี้อันนี้ไม่เอาจริงไม่อยากให้เพื่อนกูตายถ้ามุดถ้ามุดเขารู้ว่ากูกูเป็นคนส่งสารไปเรื่อยๆเดี๋ยวเพื่อนกูตายไม่เอา
โอ้
โอ้โห
โอเคโอเคคือ เฮ้ย เฮ้ยแบบเราสงสารเพื่อนนายไปแต่ถ้านายอยากให้เพื่อนนายไม่ตายไป
อืม
นายคอสกายไปเราจะรีบไปช่วยเหลือไปเรา
เออเออ
อืมใช่
มีวิทยายุทธเต็มตัวเลย
กูพูดจริงๆกูพูดจริงๆนะเว้ย
รีบไปช่วย
มึง
จริงๆเหมือนกัน
มึงหยุดคุยเรื่องนี้กันไปเลย
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
เออเอาเถอะนะ
ไม่เอาครับผมจะเอาดินจาก่อนครับ
ใช่
เออยังไงก็ได้อย่าไปคุยกับเรื่องนี้กับคนอื่นก็แล้วกัน
อืมอืม
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ผมเอาง่ายๆ ผมไม่ไม่บอกคนอื่นหรอกโอเคป่ะแต่ว่านายบอกที่อยู่ดินจาได้ไหม
ใช่
ไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้นี่ไง
หรือไม่ก็เอาเฟซ เอาเฟซเพื่อนนายมาก็ได้เดี๋ยวเราสืบเอง
เฟซโดนบล็อกไปแล้ว
แล้ว
เอ้า มีสกงสกายที่มันแบบว่าสืบไอพีเน็ตได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้อ่ะ
ผมมีโคโล เอ้าแล้วนายจะติดต่อเพื่อนนายยังไงล่ะ
เออ
คราวเนี้ย
ก็มันก็คุยกันไปเรื่อยก็คุยตอนเล่นเกมแค่นั้นจบ
ไม่ไม่ไม่คุยกันทางไหนคุยทางไหน
สกาย
ตอนนี้มีสกายเพื่อนไหม
มันมีแต่ไม่อยากไปอันนี้กับมันเดี๋ยวพอมันรู้เดี๋ยวพอเราส่งข่าวเนี่ยแล้วทางบ้านนู้นมันรู้แล้วมันไอ้นี่
มันยิ้มเลย
แล้วมันตายกูไม่อยาก
เออตายขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้
มันจะถือมันจะถือว่ามันจะมันจะกลายมันจะถือว่าเผยความลับ
คือนินจาแบบว่า
เดี๋ยวมันตายไม่เอา
เอาจริงๆนะเว้ยเราอยู่เราอยู่สเออสำนักกาญจนบุรีอ่ะ เราอ่ะ นินจาพวกเฮียนี่แม่งยังมาล้างตีนให้เราตลอดเลยเราตีรูปหน้ายังได้อ่ะ
เออ
ตีรูปหัวนินจายังได้จริงๆแต่ว่านินจาที่นายพูดมาเว้ยไม่เกี่ยวนินจาญี่ปุ่นนะ
อืมใช่
นินจาญี่ปุ่น
ถ้าถ้ามันแค้นกับข้อความเนี่ยให้มันมาหาเราเราขี้เกียจพูดมากแล้วเว้ย
นินจาญี่ปุ่น
เราบอกแค่นี้แหละ เอ้ยเราเราไม่ฟังแล้วโอ
อืมไป
เคป่ะ
เอออย่าฟังละอย่าฟัง
คือเรารู้ว่านายมันเป็นแบบว่าคนที่แบบสุดยอดอ่ะเออแบบรู้จักคนเจ๋งๆไงเออ
อืม
ใช่ป่ะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราจะฝึกวิทยายุทธแบบลอยตัวอย่างเงี้ยแล้วก็วาร์ปไปหาบ้านนายอืมมันทำได้
โอ้โหแม่งโคตรโหดเลย
เออ นายนะระวังตัวดีๆด้วย
โอ้ ระวังสันหลังนะครับ
อ่าอ่าอ่า
เชิญครับผม
เฮ้ยเฮียเฮฟวี่
อืม
ว่าไงพึก
แล้วก็เรียบร้อยแล้ว
เออเปล่าเล่นเกม
เมื่อกี้จะถามอะไรไม่ใช่เหรอ
อืมไม่ได้ถามหรอก
ไม่ ไม่ได้ถามอ่ะ
เฮ้ยถามเลยถามเลยถามได้
ป่าบอกไม่ได้ถามว่าบอกไม่มีอะไร
เขายินดีตอบ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้ว
อ๋อจริงอ่ะมีโอกาสเดียวนะ
เนี่ยฟ้าร้องเนี่ยไม่มีจะถามเนี่ย
อ๋อ
เออ เดี๋ยวมึงก็ตายกันไปเองอ่ะไม่เป็นไรหรอก
อืม
ดีไม่ต้องสนิท
อ๋อแล้วจริงๆอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องสนิทกับกูไว้อะดีแล้วกูไม่อยาก
อ๋อทำไมอะ
อืม
มานั่งเซ็งที่หลัง
อ๋อเหรอครับอืม
อืมโอเค
เหรอครับ
ครับ
ตามบายก็แล้ว
แล้ว แล้วแล้วแฟนนายที่อยู่ญี่ปุ่นนี่รู้สึก ไงอ่ะ รู้สึกว่าเขาจะทิ้งนายไปแล้วแหละเพราะนายไม่ได้ติดต่อเขาเลยอ่ะ
อ่า
ใช่ป่ะ
บ่าวอ่ะก็คุยกันอยู่ทุกวันอ่ะ
อ๋อเราคุยทางทางเฟซหรือยังไง
แต่แค่ไม่ ทั้งโทรศัพท์ทั้งเฟซแหละแต่ว่าขอไม่บอกก็แล้วกัน
อ๋อคือไม่มีอืมเราเข้าใจเราเข้าใจนาย อืม โอเคป่ะ เราเข้าใจว่านายแบบพยายามแบบแถแบบเต็มที่จนแถจนตูดถลอกอ่ะ แต่ว่าโทษทีอ่ะผมมาโอม คุยกับผมมาถึงทางตันหมดทุกคนแหละอยู่ที่ว่าจะตันแบบว่าดีหรือว่าไม่ดีแค่นั้นแหละแต่นายมันตันในทางแบบเว่อร์เวอร์ปัญญาอ่อนหน่อยอ่ะ
เออ
อืมอันเนี้ยพี่หนึ่งเขาฝากเคลียร์ครับจริงๆอยากคุยให้มันรู้เรื่อง
เออ อยากให้มันรู้เรื่องเหรอแต่ว่าไอ้ที่มันพ่อแม่เป็นยากุซ่าไอ้แก๊งไอ้ไอ้ที่มันครอบครัวเป็นยากุซ่าเรื่องจริงนะ
เฮ้ยเดี๋ยว อย่าเอาเอาง่ายๆผมถามหน่อยรู้จักระบบการทำงานของยากุซ่าไหม
จะไปรู้ปะแสงอะไรปะล่ะไอ้นี่
นั่นแหละ
จะไปรู้ปะล่ะ
นายเป็นเพื่อนนายเป็นเพื่อนคนสนิทที่มีครอบครัวเป็นยากุเว้ยจริงๆยากุเดี๋ยวเนี้ยเขาไม่เรียกเขาไม่เติมซ่าแล้วเขาเรียกยากุครับ เห็นนักคารินบัวซ้อนมาที่ผมส่งเฟซไปเห็นปะเออไอเฮียเนี่ยแม่งยากุเหมือนกันครับไม่รู้อยู่จังหวัดไหน
อยากรู้เลยเหรอ เรียกว่ายาคุดีกว่า
นะ ยากุครับในในญี่ปุ่นน่ะ รู้ป่ะทำไมถึงมียากุ ยากุมันเริ่มต้นได้ตั้งแต่สมัยซามูไรครับ แล้วตอนนั้นญี่ปุ่นปกครองโดยศักดินาเพราะว่ามีการแบ่งชนชั้นจริงป่ะแล้วก็มีพวกอิทธิพลเข้ามายากุซ่ามันมีเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นครับถ้ามีในประเทศไทยกูบอกเลยว่า
โอ้โห
แก๊งปลอม
อืม
ประเทศไทยมีแต่มาเฟียซุยๆครับผมไม่ใช่
ใช่
อ่าไม่ใช่นะ
มาเฟีย
อ่าอืมอันนี้อันนี้อันนี้กู
อ่ะแล้วคิดว่าไง
อืม
ยอมบอกก็ได้ว่าแฟนกูโดนข่มขืน
เออยอมบอกมา
โดย
ว้า
ฮะ
โดยโดยแก๊งโดยบริการตัวเองที่เป็นยากุซ่า
โอ้ยยัดเข้
โอ้ย
น่าสงสารนะเนี่ย
อืม
อืม นายน่าจะบอกเราให้เร็วกว่านี้เว้ยเรามีสายอยู่ญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลย
ใช่
ไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นเว้ยตอนนี้อยู่มันอยู่ประเทศไทยมันไม่อยากไปญี่ปุ่นหรอกเพราะแฟนเก่ามันตายอยู่ที่
จริง อ๋อ
อือหือ
อืม
ยิ้มเลย
แล้วเราถามหน่อยที่เล่ามาทั้งหมดนี้เรื่องจริงใช่ปะ
จริงไง
อ๋อนั่นไงเราว่าแล้วมันต้องเป็นเรื่องจริงใช่ไหมพึก
อ๋อ แต่ว่าแล้วจริงใช่โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย
เรา เชื่อนายสุดยอดอะ
อืมงั้นก็
โอเค อ่ะ
ตายหาตายเหวกูก็ไม่เกี่ยวนะทีนี้
อืมใช่
เออเออเรา
งั้น
เราเรารอ
เอ้อ
นายนายมีอะไรจะฝากกับพวกเราอีกไหม
ไม่ฝากอ่ะ
โอเค
แต่เราฝากแต่เราฝากถึงนินจาไปเมื่อกี้นายบอกไม่ต้องสนิทกับนายมากใช่ป่ะโอเคแต่เราอยากเจอนินจาบอกมันด้วยอ่ะ
อืม อืม อืมใช่
หรือไม่ถ้าถ้ามันไม่ได้ยินว่าเปิดลำโพงแม่งลั่นบ้านอ่ะทั่วซอยพัทยา
เออ อ๋ออืม
บอกนะ
กูบอกว่ามันไม่ได้อยู่พัทยา
โอมอาร์ตี้ ลาดย่ากาญจนบุรี นินจากากาก อ่ากูตัวตัวให้สองมีของกูให้สี่
เออ
เต็มที่กูให้ร้อยหนึ่งครับ
เออ
ครับ จากนั้นปุ๊บพอในเปิดคลิปเสียงของเราแบบลำโพงดังลั่นอ่าดังลั่นบ้านใช่ปะก็จะมีมาเฟียพัทยาเออมามาเข้าบ้านนายเยอะแยะเลย
โอ้
เออ
เชื่อปะ
ได้
เออเพราะว่าพัทยามาเฟียเยอะผมบอกเลยแค่นี้ละ
ขอโทษนะพี่หนึ่ง
จริง
อืม
ๆโอเคป่ะครับอ่างั้นไม่มีอะไรผมไปแล้วครับผมขอบคุณที่ให้ข้อมูลปลอมๆนะฮะ
โอเคใช่ครับไปละ ครับ ครับ
ไว้ว่างๆผมจะวาร์ปไปหาที่บ้านนะครับผมบายบี
ใช่ครับ ไอบี
เฮ้ยเดี๋ยว fucking yes ว่ะ